สวัสดีครับน้องๆ ผมครูวีนะครับ วันนี้เราเจอกันในเรื่องของการทำ Past Simple กับ Past Continuous แบบผสมนะครับสำหรับน้องๆที่ได้เรียนคลาสออนไลน์เนี่ยก็คงจะท่องศัพท์ตามที่ครูวีนัดแนะกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นขานเวลากันนิดนึง วันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ เรายังคงอยู่ในช่วงของการเก็บตัวอยู่กับบ้าน เพื่อความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากเนี่ยก่อนอื่นเลยเราขอทวนก่อนว่า Past Simple โครงสร้างเป็นยังไง Past Simple นะครับ Past Simple โครงสร้างประโยคคืออะไรครับน้องๆ ก็คือ subject บวก verb สองถูกต้องไหม เราต้องท่องกริยาสามช่องให้ได้นะครับ ไม่งั้นทำไม่ได้แน่ๆ ก่อนอื่นเลยเราลองมาฝึกทำกริยาช่องสองก่อนนะครับ อันนี้ง่ายๆ ก็แค่อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็เปลี่ยน verb ช่องหนึ่งเป็น verb ช่องสองเลยนะครับ เขาบอก at the Sydney Olympic in two thousand ก็คือการแข่งขันโอลิมปิกที่ซิดนีย์ในปี สองพัน The biggest cheer from the spectator at the swimming pool came when Eric Moussambani finish finish ตรงนี้ต้องเป็น verb ช่องสองก็เขียน finish N I S H แล้วเติม ed verb ช่องสองของ finish ต้องเติม ed นะครับ The the one hundred meters freestyle Eric not win not win ไม่ชนะไม่ต้องเติมเอาอะไรมาช่วยครับ เอา did มาช่วยครับ ก็คือ do นั่นแหละ แต่เปลี่ยนเป็น verb ช่องสองก็คือ did did not หรือ didn't win ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องสองที่คำว่า win นะครับ เพราะ did กลายเป็น verb ช่องสองแล้วครับ The event in fact his time be ก็เปลี่ยนเป็น was ก็คือ verb ช่องสอง one minute fifty-three seconds the slowest time in Olympic history Eric from Equatorial Guinea in Africa only learn learn เปลี่ยนเป็น learned เติม t เข้าไป แค่นั้น to swim eight months before he completed competed in the Olympics โอ้เนื้อเรื่องก็คือง่ายๆว่า คุณอีริกเนี่ย เป็นนักว่ายน้ำร้อยเมตรที่ช้าที่สุดนะครับ เพราะเขาฝึกแค่หกเดือนก่อนที่จะมาโอลิมปิก โอ้โหแต่ก็ได้มาเนาะก็เก่งจริงๆ In a tennis match in nineteen ninety-eight between Pete Sampras and Patrick Rafter Rafter become ก็เปลี่ยนเป็น be became เรื่องนี้ถ้าสมมติท่องกริยาสามช่องไม่ได้มันก็ทำไม่ได้นะครับ Angry with himself when he miss เติม ed miss an easy shot he gave give เปลี่ยนเป็น gave his racket to Chad Little, one of the ball boys, and shout shouted shouted you play Chad not not มา not มาต้องเอาอะไรมาช่วยครับ didn't did not จำไว้ว่าถ้าเป็น past simple นะ ต้องมี didn't ถ้ามี not ต้องมี didn't no นะครับ What to do so he got ready to play the next point against Sampras more than ten thousand spectators cheers แปลง่ายๆก็คือในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยพีทแซมพราสพบแพทริกลาสเตอร์ แล้วลาสเตอร์เนี่ยหงุดหงิดมากเนื่องจากว่าเขาอะตีเสียบ่อยมาก เขาจึงเอาไม้เทนนิสเนี่ยให้เด็กเก็บบอลได้ลองเล่นกับพีทแซมพราสไปเลย โอ้โห จิตใจนี่โหดร้ายจริงๆนะครับ ตรงนี้สอนอะไรเราบ้างครับ Past simple โครงสร้างก็คือ subject บวกช่องสอง แต่ถ้าจะเขียนเป็นประโยคปฏิเสธต้องเป็น subject บวก did แล้วก็เติม not เข้าไป แล้วบวกด้วย verb ช่องหนึ่งแทน เพราะว่า did ทำหน้าที่เป็น verb ช่องสองแล้ว อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธ แปลว่าถ้าในประโยคคำถาม ประโยคคำถามต้องเอา did ขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วย subject แล้วบวกด้วย verb ช่องหนึ่งเหมือนเดิมนะครับอือฮึเอาละ จากตรงนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปขึ้น past con นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้น past con คุยขอทวนโครงสร้าง past con ก่อน past con past continuous นะครับ โครงสร้างคืออะไรครับ subject บวก was were แล้วบวกด้วย verb เติม ing นะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ ก็ต้อง was were นี่แหละเหมือนเดิม แต่เติมอะไรลงไปด้วย เติม not แล้วก็ยังคงมี verb เติม ing ตามปกติ แต่ถ้าสมมุติเป็นประโยคคำถามก็แค่เอา was were มาอยู่ข้างหน้า บวกด้วย subject แล้วบวกด้วย verb เติม ing นะครับ โครงสร้างเหล่านี้ฝึกดูนะครับ ความยากจริงๆของการทำ past simple กับ past con ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างประโยคครับ มันอยู่ที่ถ้าสมมติเอาสองอันมารวมกัน ขอทวนนะ past continuous มักจะเอาไว้ปูพื้นเนื้อเรื่องก็คือเหตุการณ์ยาวกว่า ส่วน past simple คือเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกนะครับ เราลองมาหัดทำกันเลยดีกว่านะครับ ไม่งั้นมันก็พูดซ้ำไปซ้ำมานะครับ เขาบอกว่า it was seventeen March nineteen eighty-four Thousands of people were standing คนเป็นพันเนี่ยกำลังยืน on the banks of the river in London Thames in London ก็คือมีคนเป็นเป็นพันเลยอะยืนอยู่ที่ขอบของแม่น้ำ Thames ในลอนดอน They จุดจุดจุด wait for the start of annual Oxford and Cambridge boat race พวกเขาทำอะไรครับ พวกเขากำลังยืน พวกเขากำลังรอ พวกเขากำลังรอการสตาร์ทของการแข่งขันประจำปี ระหว่างออกฟอร์ดและก็เคมบริดจ์มันคือการแข่งขันอะไรครับ boat race พวกเขารอหรือกำลังรอแน่นอนครับ ต้องเป็นกำลังรอแน่นอนกำลังรอต้องเป็น they ใช้ was หรือ were ครับ were waiting for the start but while อ๋อคำนี้มา ตัวนี้เป็น keyword เลยนะครับ ถ้าตัวนี้มา แปลว่าข้างในประโยคที่กำลังจะอ่านต่อไปนี้จะมีสองประโยคย่อย โดยประโยคแรกจะต้องเป็น past con แน่นอน ประโยคที่สองจะเป็น past sim แน่นอนนะครับ While the Cambridge boat was คุยรู้ได้ไงว่า was ก็ boat มันมีลำเดียว was going under a bridge it hit hit ตัวนี้คือ hit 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 นะครับ แต่อันนี้คือ verb ช่องสองแล้ว another boat ก็คือมีเรือชนกัน Soon it was clear that the boat sank เรือมันจมแน่นอนครับ So they row ตรงนี้คุยอธิบายข้ามไปนิดนึง It was clear that มันแน่นอนครับว่าเรือมันต้องเป็นไงครับกำลังจมกำลังจะจม ตุ๊บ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 อันนี้ต้องเป็น was sinking sinking เรือมันกำลังจม ดังนั้น they row ก็พายเรือกลับออกมา row to the bank the race ถูกเลื่อนไปเป็นวันถัดไป take took took place and Cambridge lost จำไว้ว่าถ้าเป็น and มา ถ้ามี and นะ มักจะเป็น past simple ทั้งสองอัน เพราะว่าโดยปกติไม่มี past con ทั้งสองอันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น and มีตัว and เป็นตัวเชื่อมประโยค มักจะเป็น past simple ทั้งสองอัน อันนี้เป็นทริคนะครับ ถ้ามี while ประโยคแรกจะเป็น past continuous ประโยคที่สองจะเป็น past sim เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งคือ when ถ้าเป็น when ประโยคที่ติดกับ when ตรงนี้จะเป็น past sim เดี๋ยวดูตัวอย่างเดี๋ยวก็เจอนะครับ อีกประโยคนึงก็จะเป็น past con แทน ประโยคที่ติด when จะเป็น past sim ประโยคที่ติด while จะเป็น past con อันนี้คือเทคนิคเลยนะจำไว้เลยนะ ประโยคที่ติด while จะเป็น past con ประโยคที่ติด when จะเป็น past sim นะครับ ถ้าประโยคนั้นมี and ทั้งสองคำตอบจะเป็น past sim ทั้งคู่นะครับ เอาละเขาบอกให้อ่านโจทย์ก่อนนะ Put the verb in the blanket in the correct past sim กับ past con เห็นไหม ก็ต้องทำทั้ง past sim กับ past con we จุดจุดจุด watch a D V D อ่า when มา when มาปั๊บ ตัวนี้ต้องเป็น past sim แรง แปลว่าด้านหน้าตัวนี้ต้องเป็น past con ต้องเป็น were watching เพราะว่าอันนี้มันคือประโยคเดียวกันนะครับ My brother Tom opened the door and อ้าวมี and มาเชื่อม ก็ถ้ามี and ปุ๊บ ตรงนี้เป็น past sim แน่นอน อ่า อันนี้ก็ past sim ถูกต้องไหม The young man hold a big box in his hand and ตึ๊ดตึ๊ด with the word อ้าว มี and มาอีกแล้ว แปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น past sim where war one W O R N เออ wore ต้อง W O R E with the happy birthday on it when อ่า when มา when มาปุ๊บ ตรงนี้ก็ต้องเป็น past sim ก็ต้องเป็น saw my brother he said happy birthday my brother อ๋อ อันนี้จบประโยคอยู่ตรงนี้แล้วนะ My brother tell him it wasn't his birthday and asked to and ask the young man about the box while อ่า while มาแปลว่าประโยคนี้ก็ต้องเป็น past con were talking the man mobile phone rang อันนี้ก็จบประโยคแล้ว The young man จุดๆ finish his telephone conversation and อ้าวมี and มาเชื่อมแปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น past sim เห็นไหม ถ้าเรารู้โครงสร้างจริงๆ แทบจะไม่ต้องอ่านในเรื่องเลย ดูเทคนิคอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมเน้นที่การอธิบายเทคนิคในการทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เน้นเลย ฝึกทำบ่อยๆ แล้วคุณก็จะจับออกว่า เฮ้ย จุดสังเกตคืออะไร จุดสังเกตคืออะไร เฮ้ย and นะ แปลว่าทั้งประโยคนี้ต้องเป็น past sim ทั้งคู่ when นะ ตัวประโยคหลัง when ต้องเป็น past sim ประโยคก่อน when ประโยคที่ไม่มี when ก็ต้องเป็น past con ถ้ามี while นะ ประโยคที่ติด while ต้องเป็น past con แค่นั้นนะครับ ฝึกทำกันบ่อยๆ ยังไงน้องๆทำกันได้แน่ๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้สามารถทำให้น้องมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ